อยากกลับไหมทั้งหมดนี้มันเจ๋งนะแต่
This is all so cool, but
ป่านนี้อีด้าอาจ
Ida's probably on her third cup of apple blood by now, and the last
กินเลือดแอปเปิล ถ้วยที่ 3 แล้วอะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
และครั้งล่าสุดมันยากมากที่จะเอาเธอลงจากหลังคา
จบแล้วเราต้องไปเดี๋ยวนี้
เร็วมากเร็วมากยาก
เรื่องการเป็นนักพากย์เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นได้นะครับถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับพรสวรรค์ไหมในการพากย์เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีส่วนนะครับเพราะพรสวรรค์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับความต้องการที่จะทำตรงนั้นมากกว่าผมจะเรียนรู้การแสดงมาก่อนฉะนั้นเรื่องการตีความเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเราจะค่อนข้างเข้าใจมากกว่าไม่เหมือนกับปัจจุบันก็จะฝึกพากย์ก่อนฝึกออกเสียงให้ทันให้ตามภาพให้ได้แล้วค่อยมาลงลึกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกครับ สวัสดีครับผมสรรเสริญโภคสมบัตินะครับก็ปัจจุบันก็เป็นผู้กำกับการพากย์นะครับแล้วก็พากย์ด้วยนะครับผมเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักพากย์มาก่อนนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้การเป็นผู้กำกับการพากย์กับอาจารย์ของผมคือคุณพี่ต๋องกฤษณะสิงคารนนท์นะครับก็ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ โอกาสดีๆจากบริษัท Sony Picture ประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนั้นก็อยู่รวมกันกับDisney นะครับในการที่จะให้กำกับพากย์หนังเรื่องแรกตอนนั้นนะครับก็เป็นที่มาเริ่มต้นของช่อมะกอกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ทำงานมาเรื่อยๆนะครับจากโซนี่ก็มาเพิ่มงานของ Disney เข้ามานะครับ Disney มีทั้งหนัง ที่เข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็เป็น การ์ตูนนะครับที่ออกอากาศทางช่อง 7 ในสมัยนั้นจะเรียกว่า Disney Club นะครับเริ่มขยายขึ้นมา คนรู้จักมากขึ้นก็มาเริ่มทำงานให้กับทาง UIP นะครับก็คือมี Paramount Picture กับ Universal มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ Disney นะครับก็จะเป็นลูกค้าหลักของเราครับย้อนกลับไปนะครับถ้าถามว่าผมเรียนอะไรที่จะทำให้มาพากย์ได้นะครับก็คือเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์นะครับมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับแล้วก็เรียนมาทางด้านโฆษณาซึ่งทางโฆษณาเนี่ยมันก็ครอบคลุมนะครับในการทำหลายๆอย่างที่แน่ๆเลยมันมีการใช้การคิดนะครับเป็นครีเอทีฟเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญเลยที่เราสามารถจะกระจายแตกแขนงไปได้หลายๆเรื่องนะครับ ก็เลยทำให้พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ไปทำงาน ในบริษัทที่ค่ายเทปในตอนนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็เป็นเพื่อนสนิทกับป๋าเต็ดนะครับก็ ป๋าเต็ดได้ไปทำงานก่อนในบริษัท SP สุภมิตรในตอนนั้นก็เลยอยากจะไปทำงานด้วยก็เลยบอกช่วยพาเข้าไปหน่อยสิ ป๋าเต็ดก็จัดการให้พาเข้าไปใน SP สุภมิตรนะครับแต่ตอนนั้นไปลักษณะในการฝึกงานนะครับแต่ก็ได้เงินนะเราก็ทำงานด้านการเขียนสปอตโฆษณาเพลงนะครับแล้วก็ตัดต่อ เรียนรู้การตัดต่อในห้องตัดต่อของตอนนั้นเป็นช่อง 3 นะครับ SP สุภมิตร แล้วก็หลังจากนั้นป๋าเต้ของผมเนี่ยก็ย้ายจากบริษัท SP ไปอยู่แววหวานเต้ก็พาเข้าไปแววหวานไปอยู่ด้วยกันที่แววหวาน ก็ทำงานโปรโมทเทปเหมือนกันนะครับโปรโมทเทปของคาราบาว ไปแนวเพื่อชีวิตซูซูสุรชัยจันทิมาธรอะไรเงี้ยแล้วก็ทำรายการทีวี เป็นรายการทีวีเพลง แต่เราก็ได้โอกาสที่จะเป็นผู้เรียกว่าลงเสียงในรายการนะครับ ก็คือมาปุ๊บ เราก็อาจจะมีสวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้พบกับ มาฟังเพลงกันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้จะมีทั้งคาราบาวมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นประมาณนั้น เสร็จแล้วหลังจากนั้นป๋าเต้ก็ย้ายไป เอไทม์นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยทางแววหวานไม่มีใครผมก็เลยอยู่ต่อมาอีกสักพักหนึ่งจนรู้สึกว่า เราไม่อยากอยู่ทางนี้แล้วเรารู้สึกตันแล้วรู้สึกแบบ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ต่อละต้องบอกว่าผมเล่นละครเวทีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับของคณะนิเทศศาสตร์ตั้งแต่เรื่องแรกเลย ก็เล่นเป็น ตัวที่ต้องใช้พลังเสียงเยอะ เพราะว่าเป็นกษัตริย์ แล้วก็หลังจากนั้นทาง Dash Entertainment เนี่ยก็ได้มาเห็นการแสดงของผม พี่ลิงสุวรรณดีจักราวรวุฒินะครับ แล้วก็พี่ต้อมารุสารวาสนะครับแล้วมีอีกหลาย ๆ ท่านเลยเห็นว่าผมเนี่ย เล่นได้แล้วกันบอกอย่าว่าเล่นดีเลยเล่นได้นะครับ แต่เสียงดังนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ อยู่บนเวทีเนี่ยมันก็จะค่อนข้างชัดเจน ก็เลยชวนไปเล่นที่แดสก็ได้เล่นหลายเรื่องเลยนะครับ นี่ก็คือการที่เราเริ่มต้นในการที่จะ เรียนรู้การแสดง เรียนรู้การใช้เสียง แล้วก็ อารมณ์ต่างๆนะครับ มันก็เป็นพื้นฐานและ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เราทำงานอยู่ที่แววหวาน ทาง Disney ก็กำลังหาคนที่จะพากย์ยักษ์จินนี่ในเรื่องอลาดิน ตอนนั้นผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเขามีการคัดเลือกกันยังไง เขาก็ติดต่อไปทาง Dash Entertainment ถามว่ามีใครไหมที่ทาง Dash เนี่ย มีบุคลิกประมาณนี้น่าจะเล่นได้ น่าจะพากย์ได้แบบนี้ เขาก็เลยคิดถึงผมขึ้นมา เพราะผมตัวใหญ่ ตอนนั้นอ้วนกว่านี้เยอะนะครับ ก็เลยไปแคสแล้วก็ ต้องร้องเพลงด้วย ก็มีการฝึกร้องเพลงกับอาจารย์อนุชิตนันทกว้างนะครับ ก็ทั้งร้องทั้งพากย์ ปรากฏว่าผ่าน พอผ่านปุ๊บอ่ะเราก็ไปร้องไปพากย์นะครับ พากย์อยู่ 6 วัน แล้วก็ร้องอีก 4 วัน ทั้งหมดรวมกันทำงานในเรื่องอลาดินเนี่ย10 วัน ก็เป็นการที่เรานำการแสดงที่เราเคยทำมาทั้งหมดเนี่ยมาพากย์ตัวยักษ์จินนี่ ซึ่งมันยากมากๆในตอนนั้น แล้วเราก็ทำมาจนสำเร็จนะครับ ก็เลยเป็นที่เริ่มต้นของเราละ พอหลังจากนั้นพี่ต๋องกฤษณะเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเสียงของผมเป็นยังไง ถ้ามีตัวละครที่มันใกล้เคียงมา เขาก็จะเรียกไปแคส ก็เลยได้เป็น ลาฟิกี้นะครับเป็นลิงบาบูนในเรื่อง Lion King เป็นพ่อของโพคาฮอนทัส แล้วก็เป็นเซบาสเตียนนะครับปูเซบาสเตียนในเรื่อง Little Mermaid ก็อีกหลาย ๆ เรื่องต่อมาเรื่อย ๆ นะครับ ก็จะมีการ์ตูน เน็ตเวิร์กก็เข้ามานะครับ ผมก็ได้เป็นผู้ประกาศของ Cartoon Network ที่จะบอกว่ารายการอะไรเป็น รายการต่อไปทาง Cartoon Network อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะพูดอยู่พักหนึ่งหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพากย์ต่อมาเรื่อย ๆ นะครับ ก็จนมาถึงปัจจุบัน จะถามว่ามันเกี่ยวกับพรสวรรค์ไหมในการพากย์เนี่ยนะครับ ก็ ถือว่า มีส่วนนะครับ มีส่วนในการที่จะต้องมีพรสวรรค์มาก่อนเหมือนกัน เพราะพรสวรรค์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับความต้องการที่จะทำตรงนั้นมากกว่านะครับ คือเราอยากเป็นนักพากย์เราอยากจะพากย์เนี่ยมันก็เหมือนมีความที่เรียกว่า น่าจะมีสวรรค์นะบอกเรามาตั้งแต่ก่อนเราเกิด หรือว่าที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยสวรรค์อาจจะกำหนดมาแล้วก็ได้บอกว่าคุณต้องไปพากย์แล้วเราก็เลยอยากพากย์พอเราอยากพากย์ปุ๊บเราก็ต้อง คล้ายๆว่าต้องฝึกพากย์นะครับ ไม่ใช่ว่าใครใครเกิดมาแล้วพากย์ได้เลย เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ง่ายเหมือนกันมันก็ต้องมีการฝึกอยู่เหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยใช้เวลาฝึกแป๊บเดียวนะครับ พอดูภาพนะครับดูบทนะครับ ใช้เวลาในการที่แบบทำความเข้าใจว่าเราจะทำยังไงกับการพากย์กับการดูบท อาจจะแค่แป๊บเดียวเองก็พากย์ได้ ยังมีน้องคนหนึ่งนะครับที่ เป็น The Voice Kid มาก่อนนะครับ ก็คือน้องอายกรณิตนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมกำลังทำการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Wonder Park ของทาง UIP นะครับ ทาง UIP ก็อยากได้คนมีชื่อเสียงนะครับมาพากย์ตัวนั้น ก็เลยดึงน้องอายมา น้องอายมาปุ๊บ ผมก็ บอกนะน้องอายลองอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ก็คือดูบทไปด้วยดูภาพไปด้วย แล้วดู time code นะครับ ตรงนี้ขึ้นอย่างนี้ อารมณ์เป็นแบบนี้ น้องอายดูอยู่ประมาณ ครั้งหรือสองครั้งนะครับ เธอพากย์ได้เลย อันนี้แบบตอนนั้นผมรู้สึกมหัศจรรย์มาก เฮ้ยทำได้เลยเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ทำได้ดีทั้งเรื่องมาก ๆ เลย ส่วนในการที่แบบว่าทำได้ดีแล้วเนี่ยต้องใช้เวลามากไหม ต้องใช้เวลามากครับ เพราะว่าคุณทำได้ดีแล้ว ผมอยากได้ดีกว่าอีก เอาให้แบบสุด ๆ ฉะนั้นน้องอายในเรื่องนั้นนี่พากย์ได้ดีมาก ๆ เลย ก็เป็นเรียกว่า อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นที่เรียกว่าพรสวรรค์มาก ๆ เลยก็ได้ ในเรื่องของการใช้ผู้มีชื่อเสียงเซเลบต่างๆ มาพากย์นะครับ ก็ไม่ได้มีเฉพาะในวันนี้เท่านั้น มันมีมาเป็น 10 10 ปีแล้วนะครับ ถ้าเราเลือกคนที่ พากย์ได้ดี หมายถึงว่าเข้ากับ character ได้ดีเนี่ยมาพากย์เนี่ยมันก็ออกงานก็ออกมาดีนะครับ ยกตัวอย่างล่าสุดเลยรายานะครับ รายาผมทำกำกับพากย์อยู่ ก็ได้น้องยาย่ามาพากย์ซึ่งน้องยาย่าเนี่ยที่สุดแล้วในประเทศไทยตอนนี้นะครับในความที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับตัวละครของรายามาก แล้วมันก็เป็นแนวคิดของผู้ที่ ทำ ภาพยนตร์เรื่องนี้เองด้วยที่ มีความคิดถึงน้องยาย่าอยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยที่ทำเรื่องนี้ใน Disney แต่วันนั้นเองนะครับก็มีหลายกระแสหลายคนหลายฝ่ายที่ออกมาตำหนิออกมาว่ากล่าวต่างๆนานา อยู่พักหนึ่งนะครับ แต่พอหนังเข้าฉายแล้วคนที่เคยว่าเนี่ยหลายคนก็กลับมาชมนะครับเรื่องรายานี่ก็เป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ผมทำได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ใช่น้องยาย่าคนเดียวคนพากย์อื่นๆเนี่ยก็เลือกมาแล้วก็พากย์ได้แบบดีมากๆทุกคนด้วยนะครับทุกวันนี้เราก็หาคนใหม่ๆ เรามีการ หาคนใน Clubhouse ด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ก็คือเราไปเปิดห้อง แล้วก็ casting แบบ ให้พากย์กันเลยเดี๋ยวนั้นนะครับใครมีเสียงดีใครอ่านบทแล้วรู้สึกว่าเข้าท่าหรือคุณมีคลิปคุณก็ส่งเข้ามาเราก็คอยดูให้แล้วก็ช่วย แนะแนวให้ได้แล้วก็คุณก็ไปฝึกกัน มันก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็ใช้คนใหม่อยู่เรื่อยๆครับ การเลือกเสียงให้เหมาะสมกับตัวละครมีความสำคัญในหนัง มากๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่สร้างหนังขึ้นมาในแต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องการให้การพากย์ให้เสียงในภาษาต่างๆเนี่ยเป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึกที่เขาสร้างขึ้นมานะครับฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเสียงและก็เลือก อารมณ์ความรู้สึกของคนที่มาพากย์เนี่ยให้มันตรงกับตัวละครให้มากที่สุดนั่นคือหลักการที่ ปัจจุบันที่ควรจะเป็นนะครับสำหรับการพากย์การใช้เสียงเนี่ยนะครับมันก็มีงานอยู่หลากหลายนะครับอย่างเช่นที่ผมเคยเริ่มต้นมาผมก็เป็นผู้ ให้เสียงในรายการทีวีนะครับเรียกว่าเป็น voice over ในรายการทีวีเนี่ยก็แค่ มีแค่เสียงออกมาเท่านั้นแล้วก็ แค่อธิบายว่าเรื่องราวเป็นยังไงหรือทำสกู๊ปทำสารคดีนะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างผมเคยเป็นดีเจด้วยนะเคยเป็นดีเจด้วยก็จะอีกก็เป็น คล้ายๆกันกลุ่มนี้จะคล้ายๆกันคือดีเจ ผู้ให้เสียงใน รายการต่างๆทำสารคดีเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะมาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผู้ประกาศข่าวอันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผู้ประกาศข่าวก็โดยตรงเนี่ยน้อยละมันจะกลายเป็นผู้ประกาศข่าวซึ่งมี เสริมความรู้สึก ความคิดเข้าไปก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็จะกลับเข้ามาคล้ายๆกับดีเจละ แล้วถ้ามาทางพากย์เนี่ยมันก็จะต่างกันตรงที่ว่า พวกนั้นเนี่ยก็จะนำเสนอตัวเองนะครับความเป็นตัวเองมากกว่านะครับก็คือเรามีความเป็นดีเจเนี่ยเราเป็นคนสนุกเราก็จะเสนอความสนุกของเรานะครับเป็นผู้ที่ ลงเสียงรายการทีวี ทำสารคดีมันก็จะแยกไปคนนี้สุขุมคนนี้สนุกสนาน คนนี้เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามาพากย์เนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งละคือเราต้องทำตามความรู้สึก นึกคิดของตัวละครที่เราพากย์ตัวนั้นแล้วเสียงก็ควรจะเหมาะกับตัวละครแต่ละตัวที่ อยู่ในเรื่องเรื่องนั้นฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างกันไป สำหรับผมเองเนี่ยนะครับก็ถนัดการ์ตูนนะครับซึ่งเกิดมาจากการ์ตูนอยู่แล้วผมพากย์ยักษ์จินนี่มานะครับพากย์เซบาสเตียนแล้วก็อีกหลายๆตัวก็ถนัดด้านที่เป็นสนุกสนานด้านที่แบบบ้าบอนะครับด้านที่ จริงจังเนี่ยก็อาจจะแบบไม่รู้สึกชอบก็พากย์ได้นะครับพากย์ได้แต่ก็จะไม่ค่อยชอบถ้าจะถามว่าตัวละครตัวไหนที่เคยพากย์มาแล้วชอบที่สุดก็ไม่น่าจะเป็นตัวอื่นไปได้เลยนอกจากยักษ์จินนี่เพราะว่ามันทั้งยากแล้วก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็ทั้งร้องเพลงด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวเซบาสเตียนซึ่งมันก็จะสนุกทำเสียงน่ารักแบบนี้นะเอเลียวแล้วก็ร้องเพลงเหมือนกันด้วยมันก็เลยสนุกมากนะครับบทบาทการทำงานนะครับสำหรับการเป็นนักพากย์ของผมกับตอนนี้ก็เป็นคนที่กำกับการพากย์นะครับเป็นคนคัดเลือกคนพากย์เนี่ยมันก็แตกต่างเลยครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเราพากย์อย่างเดียวเนี่ยเราก็แค่รับผิดชอบของตัวเราเองนะครับว่าเราได้รับตัวละครอะไรมาได้ยักษ์จินนี่มาเราก็พยายามพากย์ให้เป็นยักษ์จินนี่ให้มันเหมือนกับต้นฉบับนะครับแต่พอมาเป็นผู้กำกับการพากย์เนี่ย ตอนที่ผมก่อนที่จะเป็นผู้กำกับการพากย์ได้เนี่ยผมไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับให้กับพี่ต๋องกฤษณะเนี่ยอยู่สักประมาณปีครึ่งถึง2ปีได้ในช่วงเวลานั้นผมก็จะนั่งอยู่ กับพี่เขานะครับคอยอยู่เบื้องหลังเนี่ยนั่งข้างหลังแล้วก็คอยดูบท คอยดูว่า ใครพากย์อะไรได้สมมุติว่าพี่กอไก่ เป็นพระเอกพี่กอไก่พากย์เป็นพระเอกได้เฮ้ยแต่พี่กอไก่ก็ทำเสียงแบบตัวร้ายก็ได้นะทำเสียงตัวตลกก็ได้ด้วย พี่ขอไข่ เสียงแบบนี้เสียงใหญ่เสียงทุ้มนะแต่ให้บิดเสียงเป็นเล็กเอาทำได้ด้วยเราก็ค่อยๆเรียนรู้นะครับว่าแต่ละคนทำเสียงอะไรได้บ้าง แล้วก็เหมาะกับตัวละครแบบไหนฉะนั้นการเป็นผู้กำกับการพากย์มันก็ถือว่า มันก็ยากกว่านะครับอย่างบางเรื่องนะครับต้องใช้เด็กนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับผู้กำกับการพากย์นะครับซึ่งผมทำมานานแล้วผมก็ยังเจอเด็กทีไรก็ยังรู้สึก ทุกทีเลยนะครับอย่างที่เรื่องที่ใช้เด็กมากที่สุดก็จะเป็นเรื่อง The Peanut Movie นะครับที่เป็น Snoopy นะครับแต่ Snoopy ก็เป็นตัวละครแค่นิดๆในเรื่องนั้นนะครับแต่เรื่องราวจริงๆเป็นเรื่องของเด็กล้วนๆและเป็นเด็กเล็กด้วย สำหรับผมเองตอนนี้นะครับก็พากย์อยู่ด้วยนะครับจะเป็นการ์ตูนของ Disney เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเวลาเรื่องไหนที่ผมไปกำกับการพากย์ที่เป็น Live Action เนี่ยก็ไม่ค่อยได้พากย์เท่าไหร่นักมักจะไปเก็บตัวประกอบนะครับเช่นเป็นตำรวจเช่นเป็นชายหนึ่งหรือเป็นคนขับรถอะไรเงี้ยนะครับที่พากย์ไม่เยอะนะครับก็ไปเก็บตัวประกอบให้บางตัวสำหรับคนที่อยากเป็นนักพากย์นะครับตอนนี้ก็มีโอกาสมากเลยทีเดียวนะครับก็ทำคลิปพากย์ของตัวเองนะครับใน ใช้หนัง ใช้การ์ตูนที่เราเห็นใน YouTube ต่างๆนานาแล้วก็ดึงภาพมาแล้วเราก็ขึ้นซับไตเติลหรือว่าเป็นตัวบางหรืออะไรก็แล้วแต่บอกว่าใช้ในการพากย์ฝึกพากย์เท่านั้นแล้วเราก็ทำคลิปนะครับการพากย์ซ้อมเองทำเอง คัดลอกบทออกมาก็ได้นะครับแล้วเราก็มาลองซ้อมดูก่อนนะครับฝึกพากย์ไปพอรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะคล่องแล้วเราก็บันทึกนะครับลงไปในวิดีโอนะครับแล้วเราก็นำมาตัดต่อทำให้ดีเลยนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาให้ทางผู้กำกับต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะต้องเป็นคนที่พูดชัดก่อนนะครับพูดชัดอักขระชัดเจนเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับหรือถ้าคุณไม่พูดชัด มากแต่ว่าเสียงคุณมีความแตกต่างอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบเหมือนกันถ้าเกิดเสียงคุณแหบอย่างเช่นซีซูเงี้ยเสียงแหบๆมาหรือว่าบางคนแบบ เสียงใหญ่นะครับก็มีโอกาสที่เรียกว่ามีของมาก่อนนะครับไม่ต้องฝึกมากอาจจะแบบใช้ของที่เรามีเสียงที่เรามีนี่แหละเป็นตัวนำเสนอออกมานะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วสำหรับปัจจุบันที่จะเข้ามาเป็นนักพากย์นะครับน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้เครื่องมือเครื่องไม้ได้กันหมดทุกคนอยู่แล้วนะครับไอ้ทำคลิปนี่มันเรื่องหมูมากนะครับนั่นก็เป็นโอกาสดีๆและวันนี้นะครับเราก็มีน้องพิมพ์นะครับน้องเอะนะครับซึ่ง มาทดลองดูว่าเราจะพากย์ได้ไหมจะลองดูซิว่า2คนนี้ถ้ามาให้ลองฝึกพากย์เนี่ยจะพากย์ได้ไหมแล้วก็จะพากย์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทัวร์จบแล้วเราต้องไปเดี๋ยวนี้
ดีนะดีนะความแรงดีนะแต่ว่าคำว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นเดี๋ยวนี้ไปหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ การ์ตูนเนี่ยมันจะต้องแบบเสียงดังหน่อยนะฮะคืออยากกลับไหมทั้งหมดนี่มันเจ๋งแต่ป่านนี้อีด้าอาจกินเลือดแอปเปิลถ้วยที่3แล้วและครั้งล่าสุดมันยากมากที่จะเอาเธอลงจากหลังคา
ค่ะ
A muffled roar, probably some minion praising my name. Well,
คือ
wanna head back?
อยากกลับไหมทั้งหมดนี่มันเจ๋ง
This is all so cool, but
แต่ป่านนี้อี ด้าอาจจะกินเลือด
Ida's probably on her third cup of apple blood by now, and the last time it was real hard getting her off the roof.
แอปเปิลถ้วยที่สาม และ ครั้งล่าสุดมัน ยาก มากที่จะเอาเธอ ลงจากหลังคา ไม่
ถ้าใครอยากเป็นนักพากย์อยากเข้ามาสู่อาชีพนี้นะครับวันนี้แล้วเนี่ยไม่ยากแล้วนะครับมีโอกาสมากๆครับสำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากทำนะครับมีใจรัก ลงมือเลยครับนะครับแล้วก็ถ้ามีพรสวรรค์มาอยู่แล้วเนี่ยมีเสียงที่ดีมีการอ่านมีรูปปากที่แบบว่าไม่มีปัญหาเนี่ยนะครับออกเสียงได้ชัดเนี่ยก็ เอาเถอะครับมาตอนนี้เราต้องการคนใหม่ๆเยอะครับ